ชวนคุยนะครับอะไรคือเหตุผลที่ทำให้ผู้หญิงส่วนใหญ่ไม่มาตรวจภายในนะครับมีการศึกษาวิจัยในประเทศไทยนะแล้วก็กลุ่มประเทศที่มีรายได้ต่ำถึงรายได้ปานกลางนะครับบอกว่าสาเหตุส่วนใหญ่ดังนี้นะครับหนึ่งมีความเขินอายนะครับอันที่สองคือมีความกลัวนะขั้นตอนหรือวิธีการการตรวจนะครับบางคนนะมีประสบการณ์ไม่ดีกับบุคลากรทางสาธารณสุขบางคนไม่มีเวลานะไม่มีข้อจำ มีความเชื่อนะครับ บางคนไม่ต้องการตรวจภายในนะไม่ต้องการเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวเกี่ยวกับการมีเพศสัมพันธ์นะบางคนมีข้อจำกัดในการเดินทาง นั่นเป็นเหตุผลว่าในปัจจุบันนะของประเทศไทยนะครับเรามีวิธีตรวจมะเร็งปากมดลูกได้ด้วยตัวเองนะครับนะตอนนี้สิทธิ์สปสช.ให้แล้วนะครับก็ชักชวนนะผู้หญิงไทยทุกคนนะครับตรวจมะเร็งปากมดลูกนะครับจะตรวจแบบมาพบบุคลากรทางการแพทย์หรือว่าจะตรวจเองก็ได้นะครับแล้วแต่เราแต่หมออยากให้ตรวจนะครับนะก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ